สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้อาจจะทำประกบคู่ล่างให้นะคะ ของสูตรเด่นล่างนะคะ อ่ะก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ กระดาษนี่ก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนใหม่ละ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลข เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel ค่ะ อ่ะ มาดูเลยนะคะ สูตรนี้ก็ใช้2สูตรนะคะ ใช้3ตัวหน้าครั้งที่2นะคะ แล้วก็3ตัวท้ายครั้งที่1นะคะ ก็ใช้หลัก10ทั้งคู่เลยนะคะ หลัก10บวกกับหลักหน่วย หลัก10บวกกับหลักหน่วย อันนี้สูตรที่1นะคะ อันนี้สูตรที่2เนาะ หลัก10บวกกับหลักหน่วยก็จะได้3นะคะ3ลบ1เป็น2บวกอีก2เป็น5นะคะ เท่ากับ x ลบ1บวก2นะคะเอามาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2ใช้บวกกันนะคะ นับเรียงตัวก็คือ7บวก4ได้11นะคะ ก็1 2 3ชนกันที่2นะคะ ออก4 2นะคะ งวดนี้ เข้าที่หลักหน่วยเนาะอันนี้ก็ถูกเป็นงวดแรกนะคะ เข้าที่หลักหน่วย มาดูงวดที่2นะคะ9บวก4ได้13นะคะ ก็3ลบ1เป็น2บวกอีก2เป็น5นะคะ สูตรที่2ก็6บวก4ก็ได้0 1 2งวดนี้ออก3 1นะคะ ชนกันที่2แต่ไม่มา มา3 1นะคะ มาอย่างละตัวนะคะ ก็คือเลข3กับเลข1ถ้าสูตรชนตัวเดียวมันจะมาอย่างละตัวนะคะ สูตร เดี๋ยวแอดวงหน่อยนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างเนาะไหนคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 3 นะคะ งวดที่ 3 8 บวก 2 ก็ได้ 0 ลบ 1 เป็น 9 บวกอีก 2 ก็เป็น 2 นะคะ 0 บวก 2 ได้ 2 นะคะ ต่อไปเอา 6 บวกกับ 1 ก็ได้ 7 บวกอีก 1 ก็เป็น 8 บวกอีก 1 ก็เป็น 9 นะคะ งวดนี้ออก 8 9 นะคะ ชนที่เลข 9 เนาะก็มาแล้วก็มาหลัก 10 ด้วยเลข 8 นะคะ จะออก 8 9 เข้าตัวชนนะคะงวดนี้เข้าตัวชนด้วย อ่ะ มาดูงวดที่ 4 นะคะ งวดที่ 4 ก็ 3 บวก 9 ได้ 12 นะคะ ก็ 2 ลบ 1 ก็เป็น 1 นะคะ บวก 2 ก็เป็น 4 แล้วก็สูตรที่ 2 7 บวก 5 ได้ 2 2 3 4 ชนที่ 4 กับ 2 นะคะ งวดนี้มา 2 1 เนาะ เลข 2 มานะคะ แต่สูตรนี้มา2ตัวนะคะ มาที่หลัก 10 นะคะ งวดนี้เลข 2 มา 1 กับ 2 เนาะ ออก 2 1 อันนี้เข้าที่เลข 2 นะคะ นี่เข้าที่เลข 2 ตัวชนเข้าที่เลข 9 อันนี้ตัวชนไม่มา ตัวชนมาที่เลข 2 นะคะ อ่ะ ต่อไปงวดที่ 5 นะคะ เอามาดูงวดที่ 5 สูตรนี้ 3 บวก 1 ก็ได้ 4 นะคะ 4 ลบ 1 เป็น 3 บวกอีก 2 เป็น 6 สูตรที่ 2 ก็ 1 บวก 1 ได้ 2 3 4 งวดนี้ออก 4 6 นะคะ ตัวชนที่เลข 4 สูตรนี้มา 2 ตัวเนาะ เข้าที่เลข 4 นะคะ เข้าเป็นงวดที่ 6 นะคะ ตัวชนมานะคะ งวดนี้ ชนที่3กับ4นะคะแต่มาเลข4แล้วก็สูตรนี้มา2ตัวด้วยเนาะ มาดูงวดที่6นะคะ งวดที่6 0บวก8นะคะก็ได้8ลบ1เป็น7บวกอีก2เป็น0ต่อไปสูตรที่2 7 7บวก9นะคะก็ได้6 7 8สูตรนี้ไม่มานะคะชนที่7กับ8มาที่เลข8เนาะออก2 8นะคะ เข้าที่เลข8นะคะ วันนี้มาแต่ตัวชนอย่างเดียว เนี่ยถ้ามันชนกัน2ตัวนะคะมันไม่ค่อยมานะคะอย่างเงี้ยชนกับ2กับ3อันนี้ชนที่2ตัวเดียวก็ไม่มานะคะอันนี้ชนที่9มาตัวเดียวนะคะชน9มา อันนี้ชนที่2กับ4มา2นะคะอันนี้ชนที่4กับ3มา4นะคะอันนี้ชนที่7กับ8มา8นะคะ ต่อไปงวดที่7นะคะ งวดที่7 3บวก4ก็ได้7นะคะ7ลบ1เป็น6บวกอีก2เป็น9นะคะ ส่วนสูตรที่2ก็นับเลยค่ะ3 2บวก1ได้3นะคะ3 4 5ออกที่9 4นะคะงวดนี้ไม่ชนนะคะ มาอย่างละตัวเนาะ ถูกเป็นงวดที่7นะคะ ก็มาแค่ สูตรนี้มา9นะคะสูตรนี้มาเลข4เนาะ ออก9 4นะคะ อันนี้ไม่มีตัวชนไม่วง มาดูงวดที่8นะคะ งวดที่8 7บวก3ได้0นะคะได้10เอาเลขตัวหลังนะคะ ลบ1ก็เป็น9บวกอีก2ก็เป็น2 0บวก2ได้2นะคะนับเรียงตัวนะคะอันนี้2บวก0ก็ได้2 3 4ทีนี้แอดจะทำให้นะคะ แอดจะจับคู่ให้จะได้ 92 93 94 02 03 04 22 23 2 24นะคะ ทีนี้แต้มใช้หลักหน่วยของ3ตัวท้ายรางวัลที่1ค่ะ ก็คือหน่วยบนนะคะ นับไปเลยค่ะ เรียงตัว5ตัวนะคะ ก็จะได้แต้มนะคะ แต้มได้ 6 7 8 9 0 แล้วก็นับตัวสุดท้ายบวกไป2แต้มนะคะ ก็จะเป็น 6 7 8 9 0 2นะคะ ทีนี้แต้มเรามาดูนะคะ แต้มสูตรนี้แต้มมาทั้งหมด 22 งวดนะคะ ผิด1งวดนะคะ แต้ม1ไม่มี แต้ม2ไม่มี แต้ม2มีนะคะ 93มีแต้ม2นะคะ แต้ม3ไม่มี แต้ม2มี แต้ม4ไม่มี แต้ม5ไม่มี มีแต้ม6อันนี้2 4นะคะ มันก็จะได้3ชุด ถ้าตัวกลับนะคะ ก็จะมี 39 20 42นะคะ ก็ทั้งหมดก็จะเป็น6ชุดนะคะ มี 39 93 02 20 แล้วก็ 2442 ก็คือตัวนี้นะคะเอาแอดเขียนคนละบรรทัด ขอโทษด้วยนะคะอ่ะมันทีนี้แอดจะย่อให้ดูนะคะ อันนี้ก็ลองทำดูคร่าวๆนะคะ ของ2ตัวล่างเนาะ แอดก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนคนที่กดติดตามแล้วแอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ